ดอกกระชายดำค่ะ เมื่อวานมีดอกหนึ่ง แต่เหี่ยวแล้วใช่ไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ออกเมื่อวาน พอเช้าวันนี้ตื่นมาดู โอ้ ให้เราชมอีกสองดอก มาพร้อมกัน ดอกเขาจะอยู่ได้แค่วันเดียวนะคะคุณ พอตอนเย็นก็จะเหี่ยวแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีใบเดียว แล้วก็มีดอกให้เชยชม นี่ละค่ะ ปลูกต้นไม้ รีบออกดอกให้ดูเชียว แต่มีใบให้ใบเดียว แต่มีดอกให้สองดอก วันนี้ให้ดูนะคะ วันนี้น้องกระชายดำ มีสองดอกค่ะ สองดอกกับอีกหนึ่งใบ นี่แหละค่ะ ดูต้นนี้ก็มีใบเดียว ดูต้นนี้ก็มีใบเดียว จะมีดอกไหมคะเนี่ย ข้างในเนี่ย ต้องลุ้นค่ะ เนี่ยจะมีออกมาให้เรา ใบเดียว กระถางนี้ก็มีใบเดียวค่ะ นี่ก็มีใบเดียว แต่ออกดอกให้สองดอก เมื่อวานให้ดูดอกหนึ่งแต่เหี่ยวไปแล้ว วันนี้มีสองดอกนะคะ ก็จะมีน้องแมลง ไปหอมไปเชยชมก่อน ดูสิคะนะ ตัวมิมค่ะมิม